อ่านะครับ ตอนนี้เรามาฟังเสียงท่อบายพาสนะครับ ที่ทำเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ อันนี้เราจะเปิดหน้าเพลา เอาหน้าเพลา เดี๋ยวเรามาฟังเสียงออกท้ายโดยที่ปิดท่อบายพาส อ่าปิด เสียงจะเงียบจะหายไปเลย อ่าท่อจะออกมาข้างหลังเลย เดี๋ยวมาฟังหน้าเพลาอีกครั้งหนึ่ง อ่าหน้าเพลา อ่าถ้าเรา อ่าถ้าเกิดเราเปิดบายพาสมันก็จะลงหน้าเพลาเสียงดังถ้าเราปิดท่อบายพาสมันก็จะออกท้ายเสียงจะเงียบ สนใจสอบถามได้นะครับผมร้านปุ๊โบแตก มีอะไรแต่งครบวงจรนะครับ